Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful. Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชม
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
เข้าสู่การจำลองการ แข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก อังกฤษ ฤดูกาล 2024-2025 คู่
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
ระหว่าง ฟูแล่ มเปิดบ้าน รับการมาเยือนของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่ะครับ
It surely must be.
ก่อนที่จะไป รับชมคลิปการรบกวนเพื่อนๆทุก
This must be amongst the favourite arenas of supporters all over the world.
คนกดไลค์กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้ ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม
It really does have a very special feel for it.
สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 2568 เวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้ง 2 ทีม 5 นัดหลังสุดเนี่ย เป็นทางด้าน แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับเอาชนะไปได้ 3 แพ้
Plenty looking forward to seeing this, a capacity crowd here.
2 ครับไม่เสมอกันเลยครับ
Well, under normal circumstances, this is a massive matchup.
โดยหนล่าสุดที่ เจอกันในศึก
I'm not totally in agreement with the view that friendlies tend to take the edge away.
คาราบาว ครับ ก็เป็นทางด้านแมน ยูครับทำได้เพียงเสมอฟูแล่มครับ 1-1 ครับ
In my experience, if the opposition don't
ก็มาดูกัน ว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับ
tilt,
รบกวน เพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขัน
you have to reciprocate.
กันเข้ามาได้ครับ
We'd like to see excitement and be entertained.
คอมเมนต์ ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุย กันครับ
But if it does go down the serious route, there'll still be lots to enjoy.
นัดล่าสุดนี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพิ่งเปิดบ้านพ่ายให้กับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลมาน่าเสียดายเลยครับ1-0ครับ รูปเกมก็ค่อนข้างดีครับแต่โอกาสจบสกอร์นี่แทบไม่มีครับทางด้านแมนยู ครับผู้ ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครับจะเป็นทางด้าน
And we're underway. So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular here?
ฟูแรมชุดสีขาวจะบุกจาก ซ้ายไปขวาก่อน
Well, Peter, I think you know by now that I'm a big fan of this fella, Smith Rowe.
บาเซ่
He's always impressed me with the way
ฝ่าประตู กลาง สมิธโล
he wants the ball, making himself a dependable outlet for
ลาอูกิเมเนส บอลออกทางด้านขวาตรงนี้ดอกูเอาชัวร์นะครับเคลียร์ทิ้ง
wide players. And
ออกข้างไปก่อน
while his passing maybe isn't the flashiest, it's very effective in making the team a more threatening proposition going forward.
คาสแตงเล่นกับทาง ด้านสมิธโล เคลียร์นี่ฝ่าประตูกลางสมิธโลโอ้โหแล้วคาเซมิโร่ดักได้สวยนะครับให้มา
Okay, interesting. Defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
เบนจามินเชตโก ไหลออกซ้ายให้เมดุสคุนย่า นัดที่ผ่านมาค่อนข้างโดดเด่นครับคุนย่าแล้วก็ ทางด้านเอบูโมครับ
Matheus Cunha.
เมดุสคุนย่าฝากมาที่ดอกู ดอกูย้อนคืนกลับมา
Bruno Fernandes.
บูโน่เฟอร์นัน เล่นมาที่เมดุสคุนย่า คุนย่าหยอดมาตรงนี้
Cunha goes for a sweeping cross.
<laughs> เอเดเซนอย่างดักเอาไว้ได้ เล่นสั้นๆมาลูคิก
Lukic.
ย้อนกลับมาตั้งที่ เอเดเซน
Jorge Cuenca. Forward it goes.
บอล วางยาวมาอีโบ
He will be desperately wanting to get on the end of this.
บีเก็บเล่น ไม่ได้ อยู่ที่คาเซเมโร่ครับอามาเดโร แทง ออกขวามาเอมบูโม
He's got options out wide. Mbeumo making a foray down the right.
เล่นสั้นๆมา อามัดเดียโร
Gorgeous control there.
ฝากมาตรงกลางครับ
Bruno Fernandes.
บูโน่เฟอร์นัน บูโน่หนีแล้วลองซัดไกลตรงนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบเลยครับ
Tries a shot! Well,
โอกาสทักทายครั้งแรกของ แมนยูมา
I think the little eagerness just got the better of him.
แล้วครับ
He may have been thinking about back page headlines there.
Kenny.
เฮียนี่ไหลออกซ้ายมา จอร์จคุนยา
Jorge Cuenca plays it forward.
อีโววี
Dinks one in.
หยอดขึ้นหน้ามาไม่ผ่านทางด้านมัตไตเด ริก
Gets it away.
นัดที่ผ่านมานี่ค่อนข้างโดดเด่นนะทางด้านมัตไต
He acknowledges that he should have come up with something better there.
เดริกครับ ดักจังหวะของ อาร์เซนอลได้หลาย
Yeah, the idea was right.
ต่อหลายหนแล้วครับ
The delivery wasn't. They can revisit that further on.
เอ็มบูโม จะไปตรงนี้ไม่ได้วนขึ้นกลับมาอามัดเดียโร ดีดให้ทางด้านเอ็มบูโมอีกครั้ง
He's got the ball glued to his feet.
เอ็มบูโม หยอดมาตรงนี้เชดโก้ได้ควิดโอ้โหแล้วจ่อๆแล้วซ้ำตรงนี้1-0ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำครับเบิกสกอร์แรกให้ แมนยูได้แล้วครับทางด้านเบนจามินเชดโก้ครับกองหน้าตัวใหม่ป้ายแดงครับ โอ้โหนี่แหละ
Leno reacted well to the initial effort, but couldn't get it right out of the danger area.
ครับ บอลเปิด ของเอ็มบูโม ครับได้แอสซิสต์ ด้วยครับ โยกแล้วเปิดมา
Well, for me, that's just pure predatory brilliance.
เชดโก้ได้ควิดกดลงตรงนี้แล้วได้ซ้ำจ่อๆแบบนี้
It's not so much the finish, but the way he read the situation when nobody else was even alert to it.
ก็ไม่พลาดแล้วครับ
It's fantastic.
นี่ครับเอ็มบูโมหยอดเข้าในมาได้กดลงพื้นครับก่อนที่จะซ้ำจ่อๆแบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ นับหนึ่งแล้วครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
United take the lead, 1-0.
Still a fragile lead, though. They can't afford to sit on this.
เครียนี่ ไหลออกขวามาคาสแตง
Castagna. Wilson.
วิลสัน
Gets wrestled off the ball.
สุดท้ายไม่ผ่านลูกชอครับเคลียร์ทิ้งออกข้างไป เกียนี่
Puts it across.
หยอดมาไม่ถึงลาอูกิมิเนส เบนจามินเชตโก้ลงมาช่วยเกมรับเลยครับ
And that's been levered clear.
คุณย่าฝากมาเอบูโม เชตโก้เล่นกับเอบูโม ไหลออกขวามา
Ahmad.
แล้วดา โลแทงมาตรงนี้
He's through the middle.
<laughs> แล้วเอบูโมยัง มีจังหวะง้างเท้ายิงยังไม่ผ่านเอเดอร์เซนครับ หวือหวาจริงๆครับ
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as...
ปีกซ้ายขวาของแมนยูฤดูกาลนี้ ครับ
Oh, he's caught him there, it's a free kick. And the referee has shown him a yellow.
โหจังหวะนี้โดนใบเหลืองเลยครับอามัดเดียโร่ครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าไปทำอะไรครับ โอ้สไลด์เปิดปุ่มมา <laughs> โชคดีที่ งอเท้าก่อนแล้วครับไม่งั้นมีสิทธิ์โดนใบแดงเลยครับ ลูคิกวางยาวขึ้นหน้ามาสมิธโร ไม่ผ่านคาซิมิโร่
Casemiro drives it forward.
บูโมเล่นมาที่อามัดเดียโร
Ahmad.
อามาด <laughs> จะไปตรงนี้ติดทางด้านลูคิก
Smith Rowe.
สมิธโร ฝากประตูกลาง
Questions were asked.
สุดท้ายลุกชอดักเอาไว้ได้ครับ
He's given the answers.
ดอกู ไหลออกซ้ายมา คุณย่าเล่นกับทางด้านดอกู วนเข้าในมาเลยครับ บูโน่เฟอร์นันเดส
Hardly anything between the sides, and the score is 1-0.
เชื่อมกับทางด้านดอกูแล้วแทงมาตรงนี้เบนจามินเชส โก้พลิกเข้าในโอ้โหแล้วสุดท้ายผู้ตัดสินไม่ให้ฟาวล์ครับตรงนี้
Oh, he's found him in space. Tries to get it clear.
อามาดยังแย่งได้เมทูคุณย่าฝากมาเอบูโม
Matheus Cunha.
โยกโยกแล้วปั่นตรงนี้โอ้โห 2-0ครับ
He's had a go! It's in!
อู้ยังคมเลยครับทางด้านเอบูโมครับเบิกสกอร์แรกให้
And this is getting better and better.
กับปีศาจแดงได้แล้วครับ โอ้โหปั่นนิ่มๆอย่างสวยครับ
That was glorious. Pinpoint accuracy.
You know, Peter, from the moment it left his foot, it looked unstoppable. That was thumped.
นี่ครับบอล เคลียร์ขึ้นหน้ามาตรงนี้ คุณย่าถวายพานให้เอโบโมบรรจงปั่นแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ ต้องชมไปดูคุณย่าเลยครับจ่ายถวายพานให้ตรงนี้ครับแล้วเอโบโมตัดเข้าในแล้วปั่นด้วยซ้ายครับบอลเสียบเสาเข้าไปเลย
Manchester United get themselves a two-goal cushion.
พาเซ่ เล่นกับ ทางด้านเอน
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or close it out.
เดอร์เซน บาเซ่ สมิธโลตรง นี้ติดคาซิมิ โล
Surely they'll manage one or the other.
เชดโกโอ้โหแล้วหยอดมาตรงนี้ยังสวยแล้วคุณย่าห
Sesko tries to get just the goalkeeper to beat.
ลุดมาแล้วโอ้ยไปช้าครับเอนเดอร์เซนยัง
Cunha showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
สกัดได้ ทันเวลานะ ครับ แล้ว ลาอูกิมิเนสหนีมัตเตอร์ดิกได้ ลาอู กิมิเนสไหลมาอีโบบี้ซัดนิ่มๆตรงนี้ไทยเป็น1-2นะครับ
He's left his man.
โอ้ยังไม่จบครับ โอ้โหพลาดครับแนวรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Finish of the highest order.
ไม่ยอมครับทางด้านเจ้าบ้านฟูแล่มครับตามมาเป็น1-2จากอีโบบี้ครับ
Terrific audacity, just gorgeous skill.
It just came down to a battle of wills between him and the keeper, and he won it with a cracking piece of tackling.
นี่ครับโดน ดึงไม่อยู่ครับ แล้ว โอ้โหชิปนิ่มๆเข้าไปเลย ต้องชมทางด้าน ลาอูกิมิเนสครับ หนีทางด้าน มาเตอริกได้แล้วถวายพานให้อีโวบี้ซัดนิ่มๆครับ
Cottagers get themselves back into contention.
Listen, goals change games, and that has changed the whole complexion of this one. They have the momentum now.
ดอกู ไหลออกซ้ายมาเมติอุสคุนยา
Matheus Cunha.
เมติอุสคุนยา โยกแล้วหยอดมาเช็ดโกได้ขวิด
Massive lead!
<laughs> กดไม่ลง ยังหนีห่างไม่ได้ครับทางด้านแมนยู
Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
น่าเสียดายครับ โอกาสจบสกอร์ของเบนจามินเชตโกตรงนี้ครับ ได้ขึ้นคนเดียวเหน่งๆแล้วครับแต่ว่ามันกดไม่ลงครับ แบเลโน่ครับเล่นสั้นๆมาแอนเดอร์เซน
Kenny.
แอนเดอร์เซนไหลออกขวามา แสง เชื่อมกับทางด้านเคียนี่ <laughs>
Loses his balance and loses the ball.
เล่นมา ได้ที่ลาอูมิเนสติดคาซิมิโร่ เชโก้ย้อนขึ้นมาบูโน่เฟอร์นัน
Bruno Fernandes
ดอ กูแทงขึ้นหน้ามาเชโก้
hoists it forward.
เล่นกับทางด้านดอกู
Cunha provides an outlet.
มาติอุสคุนย่า โยกเข้าในมาครับมาติอุสคุนย่าแล้วลองซัดไกลตรงนี้
Matheus Cunha.
<laughs> บอลมัน ติดไซก้อยครับเลย
Big relief, it just needed better contact.
ไม่ตรงกรอบ
Matheus Cunha put absolutely everything he had into that. Maybe better luck next time.
แล้วเรียบร้อยครับ
And it's half-time here.
ผู้ตัดสินเป่า
A really good half of football, 3 goals and just one separating them.
นด หวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่ง เวลาแรกตรงนี้ครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบุกมานำฟูแล่มไปก่อน 2-1
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
ถ้า เพื่อนๆชื่นชอบเป็นไงก็
I mean,
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย
from what we've seen
ครับ
so far, both sides have provided ample evidence that
เดี๋ยวไปรับชมกัน ต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them that the next one will be pretty crucial. So it's going to be interesting to see
เอาละครับ ผู้ ตัดสินเป่า
how the teams come out for the next period.
เคลียร์ลูกเริ่มเล่นครึ่งเวลาหลังครับ
Well, it remains very delicately poised, and based on the promise we've seen from the first 45 minutes, I wouldn't be surprised
จะเป็น ทางด้าน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุด สีแดงจะบุกจาก ซ้ายไปขวาบ้าง มาติอุสคุนย่า
if this takes another twist or two. It certainly would be intriguing.
ดึงแล้วหยอดตรงนี้ติดเคียนี่ สุดท้ายเป็นลูกเตะมุม
Very little in it. The score at half-time is 2-1.
คุนย่าทุ่มให้ทางด้านดอกู
We're already back underway here.
บูโน่ฝากมาที่อามัดเดียโรซัดตรงนี้ติดบล็อก แล้วเอบู อีโวบี้ครับจะสวน
Wilson.
สมิธโล จ่ายตัดตรงนี้ยังไม่ผ่านบล็อกเชดโก้ดักได้ฝากมาทางด้านคุณย่าเชดโก้ เล่น 1-2 กันสวยครับแล้วเชดโก้
Sesko.
หลุดมาแบบนี้ก็
Scoring skills like real chance!
3-1 เลยครับได้ลุ้นแฮตทริกฮีโร่เลยครับทางด้าน เบนจามินเชดโก้ครับโอ้โหคมกริบเลยครับจังหวะนี้
That really is quite fabulous. All his own doing.
That's always a great sight, you know, on a football pitch. Nimble-footed, showed great balance and a really good head to finish it.
โอ้ดีครับบอลสวนของแมนยูครับ เชดโก้เล่นชิ่ง 1-2 กับคุณ ย่าครับแล้วแหวก
That kind of dribbling is really smart.
มาตรงกลางซัดด้วยขวานิ่มๆเลยครับ
Made it two, and no doubt he's hungry for more.
ต้องชมเลยครับจังหวะเล่น 1-2 กันตรงนี้ครับเซนบอลทันกันครับ แล้วเชดโก้ก็เลือกไปที่เสาไกลแบบนี้ก็ไม่พลาดแล้วครับ เอาคนเดียว2ประตูครับในเกมนี้ทางด้านเบนจามินเชดโก้
The Red Devils take a 2-goal lead and are looking good for the win.
Look, this position ought to convince them to increase their lead.
แอนเดอร์ เซน
I think they should be really positive about this now, Peter.
ย้อน คืนกันมา ลัสเซ่ สมิธโล
They've seen lots of the ball, trying to go for it a bit of creativity and adventure.
ไหลออกซ้ายมา
Jorge Cuenca goes looking.
อีโวบี้ ย้อนคืนกลับมา บอลอยู่ที่อีโวบีอีกครั้งครับแล้ว
Looks like cutting inside here.
หยอดมาตรงนี้มันเตอร์ดิกยังดักเอาไว้ได้
Cleared away.
ลูคิก ไม่ผ่านอามัดเดียโร่ไหลออกซ้ายมามาตุสคุนย่า
Sesko. Sesko is now subject to some adhesive marking.
ยก ออกขวามาเลยครับเอมบูโม
Yeah, and having notched a goal already, Peter, he's not going to be allowed to run off the shoulders as much as he'd want.
มี ความไวครับตรงนี้เอ มบูโมเลี้ยงจี แล้ว <laughs> สุดท้ายไม่ได้จบ บอลมาเข้าทางบูโน่ลองซัดไกลเบาเกินไป
Oh, shooting chance! His reputation is better than what we've just seen.
Jorge Cuenca. And it's Iwobi.
บอลของอีโวบี้จะฝากเข้าในตรงนี้ยังไม่ผ่านเอบูโม
And they're guilty of lacking inventiveness here. It's all broken down.
มัตไตเดริก
Bruno Fernandes.
มัตไตเดริกอีกครั้งไหลออกซ้ายมา
Shaw.
รุกชอ
And it's played forward.
เอาแล้วโดนเคียนี่ตัด วิลสัน
Carey. Wilson.
โยกเข้าในมาครับตรงนี้วิลสัน แล้วฝากขึ้นหน้ามาก็ ยังโดนดักเอาไว้ได้
He's made sure that that won't get through.
บายินเดีย ลุกชอ ไหลออกซ้ายมาดอกู
Matheus Cunha. Sesko spreads it towards the left.
เชดโก้ ครับไหลออกซ้ายมาที่ดอกูอีกครั้ง ดอกูเปิดมาตรงนี้ไม่ถึงเชดโก้ครับ
In into the middle. Save, he got a decent fist on that.
แต่ ยังมาเข้าทางอามัดวนคืนกลับมาบูโน่เฟอร์นั
Bruno Fernandes. Out to the left it goes.
นเดสเชื่อมกับทางด้านมาดูคุณย่า ดอกู <laughs> แล้วแหวกตรงนี้เสียบอลแล้วสุดท้ายบูโน่ได้จบตรงนี้ชนเสาแล้วสุดท้ายเอเดอร์เซนเคลียร์ทิ้ง
Goes for goal!
ออกมาก่อนครับ
Managed to get it away.
บูโน่เฟอร์นันเดส เล่นกับทางด้านดอกู คุณย่าเล่น 1-2 กันสวยแล้วโยนมาตรงนี้ก็ลึกมาถึงเปเลโน่ครับ
In into the middle. Claims it.
ดอกู
Forward it goes. And that has put a stop to that.
ติด ทางด้านสมิธโล
And it's Raul.
ไหลมาที่ราอูกิ มิเนส
Played out to the right.
แทงออกขวามาวิลสัน เชื่อมกับทางด้านคาสแตง สมิธโล
Now it's Wilson.
วิลสัน <laughs> จะหยอดตรงนี้ก็ยังนั่นติดทางด้านลุกชอ
Cross deflected behind for a corner.
ยังได้ไปลูกเตะมุมนะครับ บอลหยอดมาตรงนี้โยโรยังดักเอาไว้ได้ จะเป็นบอลสวนของแมนยูตรงนี้เชดโก้ <laughs> วนคืนกลับมาลุกชอ
Matheus Cunha.
มาดูคุณย่าเสี่ยวกับท่าดอกู
Sesko.
เอ็มบูโม
Bruno Fernandes.
ให้มาบูโน่เฟอร์นัน แล้วเชดโก้ก้มหน้าซัด
He's away!
<laughs> ติดเอนเดอร์เซน ลูคิกจะสวนคืน
Obi.
เอมบูเอโม ฝากมาที่ราอูกิมิเนส
Nelson.
เนลสัน
Smith Rowe. Good challenge, he just stood firm.
อามาเดียโร ไหลออกขวามาเอมบูโม
Mbeumo.
แล้วสมิธโลดักได้ เจนี่ เชียมกันทาง ด้านสมิธโล
Smith Rowe.
เนลสัน
Nelson. Over to the left.
แทงออกซ้ายมาอีโวบี้
Battles to win it back.
แล้วโยโรดักได้สุดท้าย
He's certainly caught him there, it's a free kick. Tempers are flaring.
ผู้ตัดสินให้ฟูแลมได้
The referee really needs to get a grip again.
ฟาวล์นะครับโอ้โหแล้วมีปัญหากันครับกับอีโวบี้ครับทางด้านโยโร อังเดเปเรราครับแล้วซัดฟรีคิกตรงนี้โอ้โหบาเยนเดีย super save เลยครับ ทำให้ไม่เสียประตูในลูกนี้ครับทางด้านบาเยนเดีย วิถีบอลเกือบฮุบเข้า ใต้คานแล้วครับ บอลหยอดมาตรง นี้ลูคิก
And he's there to clear it.
เล่นไม่ได้ ยังมาถึงทางด้านเนลสัน
Throw it.
สุดท้ายบอลหลุดออกข้างไปเป็นบอลทุ่มของฟูแล่ม แสงเชื่อมมาที่เนลสัน
Keeps everyone guessing.
เนล สัน หยอดมา <laughs> ไม่ถึงลาอูกิมิเนส
Is there, and he can get that clear.
สุดท้ายคุณย่าดักได้ให้มาเบนจามินเชตโก
Now the counter.
แทงออกซ้ายมาโอ้โห แล้วมาเป็นแผงแล้วแมนยูบูโน่แทงมาเอบูโมหลุดมาแบบนี้ก็โอ้โหไม่เข้าครับ
He's played him through. Shot goal!
เหลือจะเชื่อครับนึกว่าจะ
Good effort, very good effort.
ปิดเกมนี้ได้แล้วครับ
He would have at least wanted to
โอ้โหแทง มาของเชโก้ให้บูโน่แล้วต่อมาที่เอบูโมตรงนี้ครับได้ล่อเป้าครับสุดท้ายยิงไม่ตรงกรอบไปเองครับ
make the keeper work better.
Fulham making another change here.
Yeah, it was pretty obvious as to who was going to be taken off. His energy levels began to sag, and he was never going to last until the final whistle.
แล้วผู้ ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลย
And time is up. United be very happy with a job well done and efficient win,
ครับ เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทำได้ครับบุกมา
which the players simply did enough.
เอาชนะฟูแล่มไปได้ 3-1 จากการ
Any reflections on what you've seen, Jim?
ทำคนเดียว 2 ประตูของ
Manchester United just seem to be one of those sides that thrives on adversity.
เบนจามินเชโ ก้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่น ชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ
The tougher it gets, the more they come through.
และก่อนที่จะ จากลากันไปในวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆมา แนะนำในช่วงท้าย
Thanks to Jim alongside me, and as the fans make their way home, so must we.
คลิปวิดีโอ ยังไง ก็ฝากเพื่อนช่วยกันอุดหนุนแล้วก็ สนับสนุน ด้วยนะครับผม
Good evening to you.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูก ผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับ จอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ